ความเดิมตอนที่แล้ว
โอเคกด C ใช้ item ได้อ๋อปลาได้อุ้ย อี
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาวผม newzkung กับเกม Yomawari Night Alone ใน part ที่ 2 นะครับผมตอนนี้ก็มาดูในส่วน key item สักครู่เนื่องจากว่าผมเพิ่งค้นพบว่ากด QE สามารถจะเช็คแคตตาล็อกได้นะครับผมเพื่อดูว่า item มีอะไรบ้างนะครับผมก็มีเป็นไฟฉายที่พี่สาวทำตกไว้พอดีกับมือฉันเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีของอื่นอย่างเช่น ที่ช่วยแห้งนะครับผมโดนแดดเยอะก็เลยแห้งเพราะฝนไม่ตกนานแล้วอะไรอย่างนี้ มีมะฝรั่งรูปกระดูกเป็นของเล่นหมาซ่อนอยู่ในบ้านหมาอ่ะฮะ มีจดหมายที่ไม่ค่อย happy นักเป็นจดหมายที่ฉันต้องก๊อปปี้ข้อความเหล่านี้แล้วก็ส่งให้ใครอ่านไม่งั้นฉันจะติดคำสาป จดหมายลูกโซ่ <laughs> จดหมายลูกโซ่ชัดเลยใช่ไหมครับผมวันนี้โอเคแล้วก็โน้ตเกี่ยวกับทางลับนะผมที่เขียนว่ามีทางลับซ่อนอยู่บริเวณใกล้ๆกับรูปปั้นจิโซ่ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนใกล้ๆสระว่ายน้ำนะครับผม แล้วก็หุ่นยนต์ของเล่น หุ่นยนต์ที่ทำจากกล่องอาหารว่าง ท่าทางมันเหมือนกับว่ามันจะบินไปสู่อวกาศเลยนะครับผมอะไรอย่างนี้ อ่าฮะมีอีกปะ มีอีกโอเคมีหินเหรียญ ไว้สำหรับ save ช้อปปิ้งได้ I can shop make โอเค แล้วก็มีก้อนหินสามารถที่จะปาเป็นก้อนกรวดได้เพื่อที่จะให้วิญญาณอ๋อนี่ไง react to it เป็นของมีประโยชน์มากคือสำหรับที่จะให้วิญญาณตกใจแล้วก็มองทางนั้นในนี้ได้ที่เมื่อกี้ทำนะครับผม โอเคตามนี้ก็คือมีใช้ของมีของใช้งาน use ของเก็บก็คือ collection แล้วก็กุญแจของสำคัญก็คือใช้เทมเปิดทางลับอะไรนี้ได้เช่นพวกจอบอะไรอย่างนี้นะครับผมเปิดของลับออกไปอะไรอย่างนี้ โอเคเราต้องหา เดี๋ยวผม warp ได้ป่ะตอนนี้อยากลอง warp ดูนะครับผม warp ได้กันนะไม่วันนี้ไม่ save จ้ะ move to different ต้องใช้อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ใช้พลังงานบางอย่าง warp ได้ โคตรดีเลย โอเคตอนนี้อยู่ใกล้ๆกับนี้แล้วเราลองขึ้นไปข้างบนนะ ทางนี้ปะ เนี่ยทางนี้นะที่อยู่บอกอยู่ใกล้ๆกับจิสุเอ้ยใกล้ๆกับบ่อน้ำใกล้อู้ มันไม่น่าใช่วะ <laughs> ถอยถอยเพื่อนถอยเถอะนี่ไม่น่าใช่แล้ว ทางนี้ก็ไม่มีใช่ไหม ทางนี้มันตัวอะไรวะเนี่ยอยู่นี้แบบไม่น่าโอเค คือรู้สึกว่าเขาจะบอกว่าเป็นที่สุดที่อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำโรงเรียนนะผมว่าคือน่าเป็นตัวนี้ปะ มันก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ เพราะอันนี้ใกล้สุดแล้วถ้ามีตัวนึงก็อยู่ข้างบนเนี่ย ต้นไม้ต้นเตี้ยๆใช่ไหม ผมไปไม่ได้เหรอ ผมต้องล่อมันมาวะ เฮ้ยสองตัวข้างบนล่ะ ลองล่อได้ไหมลองล่อดู เรามีก้อนหินใช่ไหม โอเคล่อมาตัวหนึ่งแล้วแล้วไงต่อ นี่ก็มายาวๆ มายาวเลยวะ ผมต้องล่อตัวหนึ่งอย่างน้อยก็ตัวหนึ่งก่อนอะที่เหลือคือปาหินอะไรนี้ล่อน่าจะอย่างนั้นนะครับผม <laughs> ไม่รู้ได้ไหมก็ลองดูกันนะครับผม ไหนมันก็มีทางที่มันควรจะไปได้ต่อแล้วก็ต้องไปทางนี้แหละทำบ่อน้ำข้างโรงเรียนนะครับผมโอเคเอาวะ ดวงตาใช่ไหมถ้าเราปาหินล่อนะหนึ่งตัวโอเคอีกตัวนึงอยู่ไหนวะเนี่ยไม่รู้นะครับผมรีบวิ่งไปโอเคไปแล้ว <gasps> ว้าโอ้โหตายนู้น ไอ้เกือบโดนทางนี้ทางซ้ายมีทางแยกต้นไม้ต้นเตี้ยๆเหรอ ทางลับที่อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำนะผม อยู่นะทางนี้เคยมาปะ โอเคไม่เคยมานะบ่อน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ยสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะผม อาจจะมีทางอีกทางหนึ่งที่เป็นต้นไม้เตี้ยๆใกล้ๆกับจิสุ เข้าได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่ะ มันเตี้ยๆยังไง ว่าอย่าเสี่ยงไปตอนนี้แบบข้างล่างนี้ไม่ safe อะไร ขนลุกแล้วเนี่ยข้างล่างขนลุกมากเลยจริงๆผมก็จะเดินอ้อมนะ <laughs> ข้างบนน่าจะมีทางอยู่ ว่าไปได้เหมือนกันนะอุ้ย มือแล้วเหรอ แต่ต้องตัวคณะแฟนคลับจ๋าไม่เอามือเป็นแฟนคลับไม่ดีไม่ดี โอเคเป็นเหมือนป่ามีข้อความกระดานอยู่ด้วยอะไรเอ่ยหญิงสาวหายไปใกล้ๆกับ ทิศเหนือเนาะ North Pass ทางทิศเหนือ ใกล้กับนาข้าวนะผมไลฟ์ฟิล แล้วก็มีเศษกระดาษอยู่ที่มุมด้วย อันนี้ข้อความเดียวกันกับที่เราได้จากข้างบนนี่นะ มันคือแถวนี้ปะเนี่ยบ่อน้ำโรงเรียนแถวเนี้ยมันเป็นตรงนี้เลย มัน คือตรงไหนวะตรงเนี้ยข้างล่างนี้แหละ จิโซะมันคืออันล่างปะ แต่อันล่างผมก็ไม่เจอนะทางนี้ก็ไม่น่ามี ทางเข้าลับนะ ต้นสั้นๆนี่ปะเนี่ยวะ อ๋อนี่ปะ อันนี้ปะเออใช่อันนี้อาจารย์นี้นะ ใส่เหรียญนะครับผมโอเค ไม่ว้าโอเคแถวนี้เหรอ ต้นไม้สั้นๆอันนี้มันใกล้กว่าปะผมว่า น่าจะแถวนี้นะ ที่มีทาง ต้นไม้เล็กๆนี่ปะ มันจะไปได้ นี่มีรูนี่ไงรูที่รั้วข้างหลังต้นไม้ฉันเข้าไปในนี้ได้โอเค อู้ตกใจเสียง เข้ามาได้แล้วต้นไม้เล็กๆคือต้นนี้นะครับผมก็คือนี่แหละที่อยู่ข้างๆบ่อน้ำโรงเรียนก็คือตรงนี้ ก็คือข้างหลังโรงเรียนนะครับผมที่ซ่อนได้ใช่ไหม จะซ่อนโอเค จะซ่อนมีซ้ายขวาซ้ายขวา เข้าในโรงเรียนนะครับผมนี่มีประตู เปิดได้ป้าประตูตอนนี้ประตูไปที่สระว่ายน้ำนะครับผม โอเคอุ้ยโอเคก็คือถ้าเกิดเรามีกุญแจสามารถจะมันจะกดดูได้ว่าไขได้ไหมอะไรนี้ใช่ไหมเรามีแค่พั่วไงยังน่าจะไขไม่ได้นะครับผม เห็นหมาทางนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะขึ้นข้างบน นี่ปะ นี่อะไรวะ กระดาษ <laughs> ถุงพลาสติกเนี่ยนะถุงพลาสติกปลิวได้ด้วย ไม่มีอะไรพิเศษใช่ไหมอุ้ยเสียงอะไร เสียง เวลาเข้าเรียนเวลาเลิกเรียนแล้วอะไรอย่างงี้เหมือนเสียงมันแปลกๆว่ะเสียงเหมือนว่า คีย์ผิดนะเนี่ยเธอจ๋า ฮัลโหล ฮัลโหล แต่ก็เงียบ <laughs> แค่เนี้ย แล้วจะจู่ก็นิ่งไป อู้นี่ก็ไปปิวจังเลยไปไหนเธอจ๋าทิ้งให้ถูกทางเลยทิ้งขยะดีกว่านะ เอาไม่ได้เหรอโทษที <laughs> อยากทิ้งให้ถูกทางนะแต่ไม่ได้อะเห็นอะไรวะ หัวผมเข้าใกล้ทางประตูหน้าหน่อยแล้วกันนะ จะได้เผื่อทำอะไรได้บ้างนะครับผมอู้ อีนี่อีกแล้วเลยตัวกินตัวปากอีกแล้วโอเควิ่งผ่านได้อยู่ ใจเย็นเสียงแล้ววะตึงตึงตึงเสียงปากมันใช่ไหมเนี่ยตึงตึงตึงโอเคประตูหน้าแถวนี้ปะนี่ไงประตูหน้าที่มันโผล่มาทางขวาใช่ไหมที่เมื่อกี้วิ่งไปทางนี้เหรอ ไม่มีอะไรเหรอโอเคไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรอุ้ยมาอีกแล้วขนลุกเลยอ่ะใจเย็นๆนะใจเย็นๆ โอเคนี่มีป้ายกุญแจที่จะเปิดสระว่ายน้ำกับกุญแจที่จะเปิด เล้าไก่มันหายไปอ่ะ ไปที่ไหนอ่ะนักเรียนเป็นคนเอามันไปควรจะเอากลับไปที่ออฟฟิศนะ ออฟฟิศเหรอ ก็คือได้เป็นไปได้มันอยู่ที่ออฟฟิศใช่ไหมครับผม ถ้าเกิดตามคำแปลน่าจะเป็นอย่างนั้นออฟฟิศอยู่ไหนวะ Chicken Coop ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผมออฟฟิศไม่ได้บอกอยู่ไหน <laughs> แล้วมันกว้างอย่างเงี้ยแล้วผมจะรู้ไหมล่ะ เรามีวิธีที่จะไปทางอื่นอะไรอย่างงี้บ้างไหม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นของอยู่เนี่ยแต่ผมต้องอ้อมจากข้างใน โอเคอย่ามากินแล้วนะเรากำลังเหนื่อยอยู่ <laughs> เราเหนื่อยอยู่ มันเห็นแล้วโอเคมันเห็นแล้วเราก็วิ่งสิครับผม วิ่งสิรออะไรรอให้หายเหนื่อยก่อน <laughs> วิ่งไม่ก็ได้ ค่อยๆใจเย็นๆนะ กำลังคิดอยู่นะว่า มีอะไรบ้างเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ กำลังคิดอยู่ว่าต้องทำไงต่อไปดีมัน ดูกว้างมากอ่ะอุ๊ยอ๋อนี่ที่ซ่อนโอเคไม่มีอะไรนะ มันดูกว้างมากอ่ะที่เราทำที่เป็นไปได้อ่ะ อะไรวะน่ะ มันผีญี่ปุ่นทำไมรวมกันในเกมเนี้ย ผีอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยโอเคนี้มีจุด save ด้วยดีมาก เหรียญจะหมดยังวะ เหรียญมีเท่าไหร่แล้วตอนนี้เหรียญเหลือ5โอเคได้อยู่ มันเป็นสนามของโรงเรียนนะครับผมผีเยอะเลยว่ะนี่มันแหล่งรวมผีใช่ไหมตรงเนี้ย <laughs> มันกว้างมากในประเด็นคือมันกว้างมาก แต่เมื่อกี้เรามีของเห็นตรงต่างป้ายอ่ะเอาก่อนนะ โอ้ยผีปลาดาวนะผม โอเคหลังป้ายมีของอะไร Red Exam Sheet กระดาษข้อสอบสีแดงเหรอ ข้อสอบสีแดงทำอะไรได้บ้างวะ อันนี้เหรอกระดาษข้อสอบที่มีที่ผิดเยอะมากอ่าฮะถูกปาเป็นลูกบอลแล้วก็ถูกทิ้งไว้ตรงนี้ก็คือ ม้วนเป็นก้อนกลมๆอ่ะแล้วก็เคลี้ยงไว้ตรงนี้อีนี่อีกแล้วเหรอ อุ้ยอะไรวะอ๋อไม่น่าจะเป็นที่เล่นของเด็กเฉยๆนะเป็นล้อรถที่ให้เด็กนั่งเล่นได้อะไรเงี้ยครับผมหรือว่าลอดผ่านได้มั้งนะ มีตัวไอตัวอยู่ใกล้ๆแล้วมันเดินด้วยนะครับผมแล้วก็ที่ที่เหมือนก๊อปปี้วางจากข้างบนสวนสาธารณะนะ โอเคอุ้ย แล้วนะ ขนแล้วเนี่ย what the โน้ตสีแดง อะไรอ่ะดูน่ากลัว Red Crayon Note โน้ตสีแดงที่เขียนด้วย สีเทียนนะครับผม เขียนว่าอะไรเหรอหลังสุดนี้ใช่ไหม ไม่กลับบ้านเลยอ่ะไม่ไปไหนเวลานี้เหรอเนี่ย นี่คือสิ่งที่โน้ตเขียนไว้นะครับผม <laughs> คือจะมีเรื่องราวซ่อนอยู่ในเกมนี้ใช่ไหมที่เราอาจจะยังไม่รู้ในตอนนี้อ่าฮะก็ต้องค่อยๆสืบสวนกันต่อไปนะครับผม ตัวละครเราชื่ออะไรเนี่ยเรายังไม่ตั้งชื่อเลยอ่ะตั้งชื่อว่า ยิ่งตั้งชื่อไม่เก่งนะเนี่ย <laughs> ตั้งชื่อว่า หัวน้ำตาลผมแดงเป็นผู้หญิงเหรอวะติดอยู่ในปากไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรเดียผมสีน้ำตาลนึกถึงโซล่าเอาโซจังกันนะโซจัง <laughs> ชื่อโซจังนะครับผมชื่อแบบดูน่ารักน่ารักแล้วก็ให้โซจังเขาเดิน สำรวจพื้นที่นี้ต่อไปนะครับผมกว้างมากอ่ะ ผมไม่รู้ว่าไปไหนต่อดีด้วยนะกว้างเหลือเกิน ที่ผมรู้ตอนนี้คือถ้าเกิดผมตายมันจะกลับไปจุด save เฉยๆมันไม่ได้ของหายผมเลยคิดว่าผมไม่กลัวเรื่องความตายเท่าไหร่นะครับผมข้างบนนี้เป็นทางไปสู่เล้าไก่ทางซ้ายเป็นที่ทิ้งขยะทางขวาเป็นบ่อน้ำเป็นสระว่ายน้ำนะครับผม อะไรวะน่ะ ดำๆนี้เก็บได้ปะ โด รองเท้าของพี่สาว สรุปก็คือว่าทุกอย่างของทั้งพี่สาวทั้ง หมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมทั้งโปโลทั้งพี่สาว แต่ทำไมอยู่ที่นี่กันแน่ล่ะว้า นี่ตัวนี่แมวหรือหมานี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวมันวิ่งอีกนะหมาเหรอวะมันหัวก็ใหญ่ขนาดนั้นล่ะ นี่โปโลปะเนี่ย วิ่งยาวๆเลยอ่ะ วิ่งเองนะผมไม่ได้จับเลยนะ อู้ซ่อนนี้เลยซ่อนเอง auto เลยอ่ะ เมื่อกี้โปโลปะเหมือนโปโลอ่ะใช่ปะวะ มันมองซ้ายมองขวานะผมอุ้ย มันอยู่นั่นแหละอยู่ตรงหน้าเลยนะมันเห็นชัดๆเลยนะ อุ้ย มันทำอะไรมันไม่มัน ฮะ อุ้ยตกใจ นั่นไม่ใช่โปโลอ่ะ ไม่ใช่แน่นะ อะ อะไรเกิดอะไรขึ้นเจออะไรอ่ะ ฮะ ว่าไง งง <laughs> นี่หันมองรอบเลยนะผมไม่ได้ทำอะไรนะผมรอมันออโต้อยู่ ฉันลืมเรื่องรองเท้าพี่สาวไปเลยอ่ะฮะลืมทำไมคือลืมคืออะไร ฉันไม่เอามันอ๋อเมื่อกี้ <laughs> ว่ามันน่าจะอยู่ที่เดิมนะข้างหน้านี้เป็นทางไปสู่ที่ทิ้งขยะนะ ข้างหน้านี้ก็ทางไปสู่ที่ทิ้งขยะนะครับผม คุณจะเจอขยะได้ที่นี่เยอะแยะมากมายเลยนะ อันตรายนะที่จะไปที่นั่นอ่ะไม่ควรจะวิ่งด้วยนะ ไม่ควรจะวิ่งเหรอ โอเคตาม story ก่อนแล้วกันนะไว้ของอื่นค่อยหาทีหลัง ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนกับตึก เรียนหรือตึกโรงยิมอะไรอย่างงี้มั้งผมว่า ราคาสักอย่างหนึ่งรองเท้าไม่อยากอยู่ที่เดิมนะอยู่เว้ย อ่ะ หมาไม่ยอมให้มาโอ้โหหมานี่ไม่ยอมเลยอ่ะ เด็ก <laughs> งับไปแล้วนี่บ้าเอ้ย แล้วถ้าเกิดมันไปใน chicken coop นี่คือเราไปไม่ได้แล้วเนี่ย กุญแจไม่มี อันนี้ก็ไปต่อได้ อันนี้น่าจะเป็นมาโผล่ตรงหน้าโรงเรียนมั้งผมว่า ไม่น่ามีอะไรมั้ง ไหนก็มาแล้วเผื่อไว้ ก็คือมาวนหน้าโรงเรียน โอเค หน้าห้องไม่น่ามีอะไร <laughs> เอาตามเนื้อเรื่องไปก่อนดีกว่านะครับผม ประเด็นคือเกมนี้ผมหลุดไปแล้วรอบนึงคือ จู่ๆเกมค้างแล้ว มันถ้าเกิดผมปิดแล้วเปิดใหม่ผมจะเริ่มจุด save ที่ผม test ในบ้านอ่ะ อุ้ย เมื่อกี้มาอะไรเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้มีใครเห็นไหม ใช่ไหม อะไร เมื่อกี้อะไร เดี๋ยวผมกำลังเพลินๆอยู่แล้วพูดบรรยายความรู้สึกกับผมแล้วจู่ๆมันมีน้ำตาลตามหลังผมมาเมื่อกี้คืออะไรวะ เฮ้ย เมื่อกี้ผม <laughs> ไม่ได้หลอนเองนะ What เดี๋ยวใจเย็น รู้สึกมันมีพลังงานบางอย่างรอบตัวเรามากเลยเนี่ย ใจเย็นนะเธอ จะเจออะไรต่อไปเนี่ย chicken coop ไหนวะ ทางขวา โอเค incinerator ที่เผาเตาเผาอยู่ทางตรงหน้าด้วย โอ้มันกว้างเหลือเกิน แถวๆนี้มันเตาเผา มันจะขึ้นข้างบนเนี่ยมีไก่แล้วไก่อยู่ตรงนี้ chicken coop มันเข้าไม่ได้หรอก แต่ว่าเตาเผาจะไปได้ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่ามันทางไปเตาเผาเหมือนกันนะผม ไม่น่าจะมาที่เล้าไก่ผมว่า มาทำไมวะ มันล็อกอยู่ ไม่มีกุญแจแต่มีแต่พวกแบบไม่ออกหรอก โอเค ผมเชื่อว่าเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้มันมาที่น่าจะมุ่งไป incinerator ก็คือที่เผาขยะนะมากกว่า ทางซ้ายเป็น dumpster ไปทางนี้ไม่น่าได้นะครับผม ก็คือเดี๋ยวต้องวนลงข้างล่างแล้วไป เอาวะ incinerator อยู่ข้างบนนี้นะ สุดคือโรงเรียนมันใหญ่เบ้อเร่อเทอ โอเค ตรงนี้มีโต๊ะ เอาที่แอบ โต๊ะไม่เกี่ยว โต๊ะคืออะไร วางบางอย่างที่นี่ได้ด้วยนะ วางบางอย่างที่นี่เหรอ ต้องเป็น item key item เลยนะ โอเค ไม่มีอะไรให้วาง ที่ขุดอ๋อ หมายแล้วเหรอสวัสดี อุ้ย มันใจดีปะเนี่ย หนุ่มมันใจดีนะ บางทีฉันอาจจะล่อมันได้ด้วยบางอย่างนะ ก้อนหินเหรอ ล่อมันได้ด้วยบางอย่างเหรอ แล้วจะล่อได้อะไร แล้วเราต้องเอาอะไรมาล่อตรงนี้เหรอ ตรงนี้ใช่ไหม ปลาไม่ได้ครับผม ปลามันก็ไม่ตอบสนองอะไรเลย แล้วผมจะใช้อะไรล่อล่ะ ตรงนี้ไปต่อได้ปะ ตรงนี้ก็มีของข้างในนั้น ที่นี่เผาขยะจริงด้วยเมื่อกี้เห็นนะ นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย แครกเกอร์ เดี๋ยวกดผิด <laughs> เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเปลือง ไหนวะ หาย <laughs> แล้ว กดไม่ได้ โอเคได้แล้วแครกเกอร์เหรอ แครกเกอร์ถือเป็น item อะไรเอ่ย ไม่ใช่พวกนี้ แครกเกอร์ ไหนดูซิข้อความบอกว่า ถ้าฉันตีมันเรื่อยๆ make me kinda happy ทำให้ฉันรู้สึก happy อ่ะ <laughs> เหมือนเขาว่าไง มีอะไรปะแถวนี้ เราต้องหาอะไรมาล่อมันเหรอ คือถ้าเกิดเราจะเอาของมาตรงนี้เราต้องเอาของที่เป็น key item ไว้ ซึ่งพวกไม่น่าใช่ปะ จะใช่เหรอวะ พวกมองพวก มองกลับ มองแดง ไม่ใช่พวกโอเค ต้องหาอย่างอื่นที่ไม่ใช่พวกที่เป็น key item ไม่ชอบสิ่งที่เราเอามาวางตรงนั้น โอเค เข้าใจแล้ว คือเราหาของดีวางไว้ตรงนั้นได้ ที่หมาน่าชอบ ตามนั้นนะครับผม เก็บพวกกับ <laughs> ก็ไม่น่าใช่ โอเค ผมลองดูไงว่ามันจะเกิดอีเวนต์ขึ้นหรือเปล่า เกิดจริงด้วย เราต้องหาของที่หมาเมื่อกี้น่าชอบนะผม มันคือหมาใช่ไหม มันบอกไม่ใช่โปโลนะมันต้องจะเป็นหมาแหละ มันเป็นหมาที่ไม่ใช่โปโลนะครับผม แล้วเราไปหาที่ dumpster ไหมไหนๆก็มีป้ายเขียนว่า dumpster ข้างล่างแล้ว คือผมก็ไม่รู้ไงว่าของอยู่ไหนด้วยอ่ะ มันไม่ได้บอกไง มันกว้างนี่คือตอนนี้มันเป็น open map ที่กว้างมากแล้ว ผม เมื่อกี้ลองกลับไปที่บ้านแล้ว save ไม่ได้นะ คือต้องน่าจะต้องเคลียร์อีเวนต์แต่ละวันให้ผ่านไปก่อนหน่อย ให้เขียนไดอารี่รอบนึงก่อนถึงจะ save ได้ ผมต้องเล่นให้เจอว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วที่มันซ่อนอยู่ในเกมตอนเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ตรงนี้ dumpster นะครับผม dumpster โอเค ดูซิน่าจะมีของนะบอกมีของเยอะแยะมากมายที่เก็บได้ที่นี่ตามที่ป้ายเขาบอก นะครับผมก็จะมีของดีๆซ่อนอยู่ก็เป็นได้ อยู่ตรงไหนเอ่ย dumpster แถวนี้อุ้ยรูปปั้นอุ้ย ขดอะไรวุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น รูปปั้นเต็มเลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจ อุ้ยอย่าใจเย็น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  อุ้ยอะไร abusive note กระดาษโน้ตที่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น อ๋อ น่ากลัวเนี่ยขนลุกเบาๆเรื่อยๆ abusive note งี่เง่าน่ารำคาญหายไปซะใครเป็นคนเขียนข้อความพวกนี้ไว้ เขียนไว้ทำไมไม่ช่วยอะไรเลย เราต้องการของที่เป็น key item สักอย่างหนึ่ง กองขยะนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย มีแต่ abusive note เนี่ยนะโน้ตข้อความแย่ๆเนี่ยนะ ช่วยเราได้เหรอ ไม่ได้ช่วยเราไม่ได้เลยอุ้ยผีตัวหนึ่ง ผีหน้าแดงอีกแล้วอ่ะคืออะไรวะตัวเนี้ย เดี๋ยวกดไม่ได้ กุญแจโอเค โอเคผ่านได้นะ กุญแจเล้าไก่โอเคเล้าไก่ใช่ไหม อย่านะอย่านะ ไอ้บ้าเลย โอเคไม่เป็นไรน่าจะตายได้เพราะว่าเรามัน สวัสดีจ้ะ เฮ้ยกดผิดขอโทษ น่าจะตายได้เพราะว่า เราของไม่หายนะ เดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าผมกำลังติดตันอยู่นี่ไงกุญแจเล้าไก่กุญแจสำหรับไก่นะครับผม โอเคใครทิ้งไว้ตรงนี้ว้าอีหมาบ้าอีหมาบ้าทำไมอ่ะ ทำไมไม่เราผ่านล่ะ เราจะไปขายเล้าไก่ให้เธอไงรู้สึกต้องอ้อมทางนี้อู้ What the อีหมาใจเย็น คืออะไรอ่ะอีหมานี่มันรู้สึกมันแค้นเราเหลือเกิน อีหมานี่แค้นเรามาก โอเคต้องอ้อมอย่างงี้ <laughs> ทำไมวะ เรามีดักหน้าดักหลังเลยถ้าเราเซฟตรงนั้นนี่เราไปไหนไม่ได้นะถ้าเกิดเราไม่กดวิ่งรัวๆอุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น โอเครอไปแล้วรอไปแล้ว ผีแล้วว่ะ อะไรกันนักหนาเนี่ย เจอผีใหม่เรื่อยๆนี่คืออะไรโอเคเล้าไก่มีอะไรไหนดูสิไหนบอกมา เปิดซะเปิดซะทำอะไรในเล้าไก่วะไม่รู้อะไข่เล้าไก่อะ เจออะไรข้างในมีของอยู่โอเค ไก่จ๋าขยับนะจ๊ะไก่จ๋าได้ยินไหมจ๊ะขอดูหน่อยนะนี่อะไรกุญแจบอร์ด นั่นแหละกุญแจสำหรับ ไอ้ สระว่ายน้ำนะครับผม กลับไปต้องเจอตัวเมื่อกี้นี้ดักทางใช่ไหมเนี่ยชัวร์ชัวร์ ค่อยๆดูดีๆนะคือมันไม่มีพุ่มไม้ให้หลบด้วยไงแถวเนี้ย โอเค โอเคไปแล้วไปแล้วโอเค รอให้ดีนะพวกหินเนี่ย ถือว่าโอเคเลยหมาอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราต้องอ้อมอีก ผมว่าผมต้องค่อยๆค่อยๆไขตามลำดับนี่แหละไขจาก เล้าไก่ก่อนแล้วไปบ่อน้ำไปสระว่ายน้ำตามด้วยกลับมาเอาของให้หมาตัวนี้ เพื่อเคลียร์อีเวนต์วันนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมน่าจะใช่มั้ง มันไม่รู้จะไปไหนต่อแล้ว <laughs> ผมไม่รู้มันจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะยาวๆไปอะถ้าเกิดมียาวๆไปผมจะลำบากเพราะว่า มัน save ไม่ได้อะประเด็น โอเคเราไปทางไหนทางนั้นก็จะมีลมปลิวทางนั้นนะครับผม อ้างอิงจากการปลิวของเจ้าถุงกระดาษถุงเมื่อกี้นี้นั้นโอเคทางนี้ประตูนี้นะสระว่ายน้ำจะมีอะไรนึกถึงคอปปาร์ตี้ตอนนี้ โคตรโรงเรียนเลยโอเคเป็นสติ๊กเกอร์เขียนว่าสระว่ายน้ำนะครับผม มันยังอุ่นอยู่เพราะว่าอยู่ในเล้าไก่นะไก่เนี่ยนั่งทับอยู่อะไรอย่างงี้นะครับผม เห็นน่าจะ sit on it โอเค อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำ มีอูแดงนะวะ ทำไมแดง ปลาเหรอวะเนี่ยว้าข้างขวามีของก็ไม่บอก มัวแต่มองปลาแล้วหมาก็ลงดักรอตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะ หมาน้อย อย่านะหมาน้อย อย่านะ อุ้ยหมาน้อยมีหมาน้อยอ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 ุ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าอะไรวะ กระเป๋าลอยได้ แต่นี่อ๋อนี่ไงไอสิ่งที่ผมที่ตามผมคือนี่ผมจำได้แล้วไอ้นี่แหละ ที่กระเป๋าลอยได้เนี่ย ที่ผมเห็นตอนแรกที่แบบอยู่ในพุ่มไม้ก็คืออะไรกันแน่วะกระเป๋าลอยได้เนี่ย ผีหลากชนิดมากเลยผมไม่รู้ว่ามันมีผีอะไรบ้างเนี่ยแล้วมันทำไมอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร มีปลา หลายตัวด้วยกันด้วยปลาทอง ปลาทองมากเลย โอเคผีตัวนี้หนึ่งตัวคือรู้สึกตอนที่เจอผีใกล้ๆมันจะวิ่งวิ่งช้ามากเลย คือไม่ใช่วิ่งช้าวิ่งแล้วแบบ ติดฐานะหายติดสถานะเหนื่อยเร็วมากเลย นะผมลำบากนี่แหละโอเคโอเค ไหนว่าที่มันจะมีทางที่เราลงอ่ะทางไหนลงได้บ้าง ลงไม่ได้ทางลงไหนลงต้องลงใช่ไหมเนี่ยลงไม่มันแดก <laughs> ให้ตายเลยบ่อน้ำมีอะไรเร็วเข้า เข้าไปน้ำนี่ไงเจอทางลง โอ้ยฝั่งนี้ก็ไม่บอกให้มาทำฝั่งนี้ก่อนนี่อ๋อนี่ที่เดนน้ำปะ นี่ท่อเดน กดเดนซะโอเคนึกถึงคอปปาร์ตี้เลยเสร็จแล้วก็จะมีศพ <laughs> ชื่ออะไรนะผมก็ลืมแล้วเนี่ย ชิโน อายุมิ <laughs> ศพอายุมิลอยอยู่เทงเต้อยู่ข้างใต้ข้างล่างนี่ถือว่า spoil ไปเลย <laughs> แต่ก็ไม่นะเพราะว่ามันตั้งแต่คอปปาร์ตี้ภาคแรกเลยนะแล้วก็มันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ True Ending ได้เป็น Bad End นะครับผม ปลายังอยู่ว่ะ ปลาไม่หายไปไหน เดี๋ยวเจอผีปลาใช่ไหมเนี่ยคือพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าบางตัวมันก็ไม่ได้ฆ่าเรานะ เมื่อกี้ตรงไหนวะตรงนี้ปะ ตาเดียวว่ะผีปลาตาเดียว นี่ปลาตาเดียวใช่ไหมเนี่ยอร่อยเลย โอเคคืออะไรเอ่ย puzzle piece หนึ่งไม่น่าใช่อันเนี้ยมีอย่างอื่นสิฝั่งนี้ปะ มีอันนี้มีท่ออ๋อท่อ drain เฉยๆนี่ ชุดว่ายน้ำที่ขาดวิ่นเหรอเดี๋ยวนะ ชุดว่ายน้ำที่ขาดเนี่ยนะ เอาไปทำบ้าเลย ชุดว่ายน้ำของผู้หญิงนะผมที่พบเจอในสระว่ายน้ำมันขาดอยู่โอ้ยทำอะไร แต่นั้นแล้วมันมีแค่นี้เหรอ เฮ้ย ต้องมี item key item สิ ถ้ามีแค่นี้ผมอุ้ยเดี๋ยวมัน ลงมาได้ด้วยอีบ้าเอ้ยจริงเหรอ มีแค่นี้จริงเหรอ หืม ไปแล้วเหรอ ไปอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหสองตัว ไม่ได้ อ๋อมีสองตัวเลยผ่านตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมขอดูให้ดีๆนะตรงนี้ แค่ท่อเดรน นี่ไงเจอของมันอยากติดอยู่ตรงนี้ด้วย อยู่นี่เองเอาไม่เอาสิเอา อุ้ยเจอกระดูกอ๋อนี่ไงกระดูกโอเคเวทบนโอเค อุ้ยก็ว่าอยู่แล้วมีของอยู่นี่ไงเวทบนกระดูกเปียกๆกระดูกเล็กๆที่ติดอยู่ที่ ท่อใบน้ำนะผมมันมีราขึ้นนิดหน่อยก็ช่างมันมันลงมาแล้ว <laughs> มันเป็นไรเลยแค่ราขึ้นหมาเธอกินได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะโอเคมีหมาน่าจะมีหมาจมน้ำเพราะว่าช่วยผู้หญิง แล้วก็กัดเสื้อ ชุดว่ายน้ำขาดอะไรอย่างงี้ปะตาม story เดาเอาไม่รู้มโนเอา อะไรก็ช่างเถอะเนี่ยสังเกตตอนวิ่งนะวิ่งตอนนี้มันวิ่งแถบวิ่งขึ้นรถอะแต่พอเจอผีแล้วปั๊บ สังเกตแถบวิ่งนะโคตรไวอะ โคตรรถไวเลยบ้าเอ้ย ต้องรอชาร์จเต็มอะเราวิ่งแป๊บเดียวอะคืออะไรวะ อีบ้าเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น วิ่งไม่ทันแล้วเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้วไม่มีนะ โอเคโอเคโอเค จะกระดูก เปียกๆแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว น่าจะไปตรงนั้นได้ แล้วก็ไปให้แท่นบูชาแท่นวางนั่นแหละตาม story น่าจะเรียบร้อย ไม่น่ามีปัญหาอะไรกระเป๋าลอยได้เมื่อกี้ยังอยู่ปะ <laughs> มันคืออะไรวะกระเป๋าลอยได้อะ คือสึกมีผีมัน เนี่ยผีครึ่งหนึ่ง ขนลุกว่ากระเป๋าลอยได้เลยผีครึ่งหนึ่งที่เป็นข้าวได้อีกครึ่งหนึ่งมันแค่มาล้อเล่นกับเราอะ คืออะไรไม่รู้อะค่อนข้างจะงงนะแบ่งแยกยากมากเลย โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมจะวิ่งขึ้นไปแล้วผมจะปาหินสักก้อนหนึ่งก่อนไปข้างบนนะผมไปข้างบนเพราะข้างล่างมีของมีหินสองก้อนที่ผมทิ้งไว้อยู่ผมจะเก็บไว้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาอะอยู่ไหนโอเค โอเคแถวนี้มีหินปะ ไม่ได้หาไม่เจอแล้วกดรัวๆไม่เจอแล้วถ้ามัน หินเหลือกี่ก้อนเนี่ยหินเหลือ7ก้อนโอเคเหลือเฟือเหลือเฟือเหลือเฟือ ตรงนี้เราไก่เนี่ยตอนนี้วิ่งกับวิ่งสบายมากเลยกด E รัวๆเนี่ยรถนิดเดียวตอนเจอผีเนี่ย รถโคตรเยอะ โอเค เอาของไว้ตรงนี้ ให้เจ้าหมา <laughs> กดไม่ได้ <laughs> ยากเหลือเกินโอเควางได้กระดูกจะเอากระดูกเปียกๆนี้อยากได้ใช่ไหมล่ะเอาเลยจ้า ตาเอ๋หันซ้ายที่หันซ้ายตาเอ๋อุ้ยนี่นั่นกระดูกนี่นะ <laughs> งำ มันเอากระดูกเปียกๆนั้นไปแล้วอ่ะ ยิ้ม <laughs> ยิ้มตลอดเวลาแหละอุ้ย เอาไปแล้วก็ดีแล้วนี่ โอเคไปแล้วโอเค จะแห่ทิ้งทำไมวะเนี่ย แล้วในเตาเผามีอะไรวะ มันไปแล้วจ้ะเห็นแล้วจ้ะ แล้วมีอะไรที่นี่เหรอดีให้มีให้ขุดนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ slipper อันนี้ก่อน รองเท้าปะใช่รองเท้าปะรองเท้าเดี๋ยวนะไม่แน่ใจขอดูทีให้แน่ใจ เนี่ยรองเท้าจริงด้วย slipper รองเท้าที่ อยู่โรงเรียนนะครับผมอ๋อนี่ไงรองเท้าที่เราเก็บมาได้รองเท้าของพี่สาวใช่ไหม เป็นรองเท้าสำหรับวันฝนตกนะ อือฮึ นี่อะไรวะอ๋อนี่รองเท้าเราไม่ใช่เมื่อกี้นี้ไม่ใช่รองเท้าพี่สาวคืนนี้เมื่อกี้รองเท้าใครไม่รู้นะครับผมรองเท้าพี่สาวเจอแล้ว อุ้ยมันสั่นวะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเหรอ โอเค save นะครับผมจะได้ตัดจบแค่นี้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวผมจะ ต้องเล่นอีกยาวถ้าเกิดว่าผมจะเล่นต่อนะครับผมโอเคก็มีเรื่องราวนิดนึงนะครับผมก่อนที่จะจบก็มีบอกว่ารองเท้าพี่สาวฉันจำได้ว่าเธอใส่มันไว้นะ เธอใส่มันไว้ในวันที่เธอหายตัวไปถ้าเกิดตอนนี้พี่สาวใส่รองเท้าข้างเดียวทำไงล่ะ ฉันไม่รู้เลยพี่สาวไปไหนกันแน่แต่ฉันจะต้องตามหาเธอให้เจอให้ได้ฉันต้องเริ่มจากพื้นที่ที่เป็นที่นาข้าวนะอ๋อฮะ เดี๋ยววันนี้จะไปนาข้าวนะครับผมตามที่ไดอารี่บอกนะครับผม save โอเคต่อไปคราวหน้าเกม Yowamari Night Alone นะครับผมก็ see you next time นะครับไปแล้วบ๊ายบาย ฮะ แล้วก็โน้ตสีดำด้วยโอ้โหของสองอย่างเลย อ่านโน้ตกันดีกว่าอ่านสิอ่าน เดี๋ยวอ่าน มันจะฆ่าฉันช่วยด้วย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 ช่วยฉันด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย